ทำอะไรอยู่คางคก
เออหน้าคุณไปนั่งย่อลงมาเห็นหน้าคุณอยู่เป็นเต็มเต็ม
ไม่ใช่จะไปนั่งทำไมเธอมาจอถ่ายตรงนี้ดิมันไม่ไปไหนมันกระโดดไปไหนหรอก
ให้อยู่ไกลๆ เออ แต่หน้าคุณไปอยู่นั่นเนี่ยหน้าคุณจะโผล่ในจอเออต้องการ
ไม่ใช่เธอก็มาถ่ายมันดิ
เออ
เนี่ยเวลาเรือรบมาแล้วมันจะเห็นคามันก็ดำๆเธอไปถ่ายข้างหลังมันไม่ดี
เออเออ คุณไปนั่งหน่อยไม่ให้มันให้หน้าคนใหญ่ๆย่อลงไกลๆนั่งลงอ่ะ
รถวิ่งไป ไปถ่ายให้มันกระเด็นใส่หน้าน่ะเหรอพอแล้ว
เออขนาดไม่คุณเหมือนเหมือนเหมือนคุณตีนไอเหมือนเหมือนตบหัวลงมาดิเหมือนคุณตีตีคางคกอ่ะเหมือนตีฟาดมือลงมา
อะไรนะ
เอามือฟาดแบบนี้เหมือนตีคางคกอ่ะเออมันจะเหมือนเลยอ่ะ
เนี่ยมันทำอะไรของมัน
ตามมือตีเหมือนคุณตีเสาตีตรงๆนะ
มันไม่เคยตี
เออมันจะเหมือนคุณตีคางคกตีด้วย
อะไรนะ
ตามมือตีแบบนี้มันจะเหมือนคุณตีคางคกมันจะเหมือนอ่ะกล้องมันมุมคุณตามมือตีลงมา
ใคร
ทำทำตีมันอยู่มันไกลๆจะเหมือนคุณเออตีให้มันเหมือนนะตีเหมือนโมโหมันเดี๋ยว
เนี่ย มาลงมา
ตีตีพวกลงมาตีตีพวกลงมาตี ตีแรงๆนะตีลงมาหน่อยยกมือให้มันสมจริงเออแต่ตีหัวลงลงลงมาอีกหน่อยหนึ่งเออลงมาอีกไม่เอามือลงมาต่ำอีกดีแล้วอยู่นิ่งๆมุมกล้องมันได้แล้วคุณตบหัวลงมาต่ำลงมาหน่อยลงมาไม่ใช่ยาวๆยื่นโมโหเหมือนตี เออเหมือนละตีแรงๆแรงๆทำเหมือนตีโดนเสาทำอีก หัวตีไปเลยตีไปเลย
มา ลงมา
ตีไปเลย ตีไปเลยเออตีไปเลย
ลงมา
แต่มันฟังนะมันมันมันก็
มันไม่ดีเดี๋ยวคนก็ถามหาว่าฉันไปตีคางคกมัน
เออไม่เป็นไรก็สมมติดีได้ยินเสียงเลย
มันไม่ใช่